เปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์ง่ายๆไม่ต้องง้อช่าง สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เพียงแค่เรามี ไขควงแบนนะครับ1อันแล้วก็ คัตเตอร์1อันนะครับ แค่นี้เราก็สามารถ ทำการซ่อมเองได้แล้วนะครับ ทำยังไงนั้นมาดูกัน อันนี้เป็นรีโมทของ Toyota Altis นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตดูมันจะมีร่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีร่องอยู่ตรงนี้ เราก็ใช้ไขควง แบนนะครับ จิ้มเข้าไปเลย จิ้มเข้าไปในร่องนะครับ นะฮะ แล้วก็งัดเบาๆนะครับ ก็หลุดออกมาแล้ว เห็นไหมฮะ พอหลุดออกมาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นชิ้นนี้ แยกกัน สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆถ่าน แต่อันนี้ไม่ใช่ถ่านนะครับ มันจะเป็น ฝาครอบถ่านอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันสามารถ กันน้ำได้นะครับ มันจะมีซีลกันน้ำเหมือนกับ ฝาครอบของนาฬิกานะครับ เราก็ใช้ไขควงแบน จิ้มเข้าไปนะครับ หมุนนะครับ หมุน กึ่งงัดขึ้นนะครับ หมุนดันเข้าไปแล้วก็กึ่งงัดขึ้นนะครับ มันก็จะเด้งออกมาเห็นไหมฮะ พอเด้งอ้าออกมาแบบนี้ปุ๊บ เราก็ใช้มือหยิบออกมาได้เลย เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ ด้านในก็จะเป็นถ่านนะครับ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ใช้คัตเตอร์ มันจะมีร่องเล็กๆอยู่ด้านบนนะครับ สังเกตดูจะมีร่องเล็กๆอยู่ตรงด้านบน เราก็ใช้ปลายคัตเตอร์เนี่ยครับแหลมๆเนี่ย แหย่เข้าไป เราก็งัด เบาๆนะครับ มันก็จะเด้งออกมาละ เห็นไหมครับ พอเด้งออกมาแล้วเราก็ นี่ ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น ถ่าน 3 โวลต์นะครับ 3 โวลต์ เป็นรุ่น CR 1620 เนาะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะเราได้ถ่านใหม่มาแล้วนะครับ เราก็เอามา ใส่ลงไปนะครับ เวลาใส่เราก็ สวมลงไปด้านล่าง ใส่ด้านล่างก่อนนะครับ ใส่ด้านล่างเสร็จแล้วเราก็กดลงไป นี่นะครับ พอกดลงไปดังแกรกก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ประกอบฝาเข้าไป เป็นฝากันน้ำตัวนี้ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วก็ สุดท้ายก็คือตัวนี้นะครับ สวมเข้าไป ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งที่เป็นกุญแจตัวนี้ เสร็จแล้วก็ กด แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม กดลงไป นี่เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติเลย โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ พี่น้องทุกท่าน ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe ไว้พบกัน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ